สั้นๆ ขยันเล่า โดยคนติดเล่า ตอนที่สาม ทำไมต้องสีกรมท่า แต่เดิมเนี่ยเมื่อหลักร้อยปีก่อนนั้นนะครับ กรมท่าเนี่ยมีหน้าที่ติดต่อค้าขายกับต่างประเทศนะครับ แบ่งย่อยออกเป็นสองกรมครับ เรียกว่ากรมท่าซ้ายแล้วก็กรมท่าขวาครับ เพื่อความเข้าใจและก็จดจำง่าย นึกอย่างนี้นะครับ ถ้าเดินเรือออกจากกรุงศรีอยุธยาหรือว่ากรุงเทพไปตามแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยพ้นจากปากน้ำไปแล้วเนี่ยถ้าเลี้ยวซ้ายไปก็คือไปทางเมืองยวนเมืองจีนนะครับ ซึ่งเป็นคู่ค้าสำคัญของเรามาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะครับ บางทีก็ยังเลยเถิดไปจนถึงญี่ปุ่นด้วยซ้ำครับ พื้นที่นี้อยู่ในความดูแลรับผิดชอบของกรมท่าซ้ายครับ เจ้ากรมส่วนมากได้เป็นผู้ที่มีเชื้อสายจีนครับ มีราชทินานามประจำตำแหน่งเจ้ากรมท่าท่าซ้ายเนี่ยว่าโชดึกราชเศรษฐีครับ พระยาผู้มีราชทินานามแบบนี้ก็มีผู้สืบเชื้อสายสกุลมาหลายตระกูลนะครับ มักได้รับพระราชทานนามสกุลที่ขึ้นต้นด้วยคำว่าโชติกะครับ เช่น โชติกะเสถียร โชติกะสวัสดิ์ หรือว่าโชติกะพุกนะเป็นต้นนะครับ แต่ถ้าเดินเรือเลี้ยวขวาครับ ก็จะไปเมืองแขก เมืองฝรั่งทั้งปวงนะครับ ตั้งแต่ลังกา อินเดีย แล้วก็ประเทศในแถบตะวันออกกลางครับ ซึ่งส่วนมากก็นับถือศาสนาอิสลามครับ ก็กินแดนไปจนถึงเมืองยุโรปทั้งหลายด้วยนะครับ พื้นที่นี้ก็อยู่ในความดูแลรับผิดชอบของกรมท่าขวาครับ เจ้ากรมส่วนมากก็จะเป็นผู้ที่มีเชื้อสายแขกนะครับ มีราชทินานามประจำตำแหน่งเจ้ากรมท่าขวาเนี่ยว่าจุฬาราชมนตรีครับ ซึ่งราชทินานามนี้ก็ยังใช้เป็นชื่อประจำตำแหน่งของผู้นำชาวมุสลิม ที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งมาจนทุกวันนี้นั่นแหละครับ ทั้งกรมท่าซ้ายและก็กรมท่าขวาเนี่ยเป็นกรมย่อยครับ ขึ้นอยู่ในบังคับบัญชาของเสนาบดีพระคลังครับ ซึ่งพระคลังเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งในเสนาบดีจตุสดมนะครับ ก็คงคุ้นๆกันใช่ไหมครับว่าเวียงวังคลังนานั่นแหละครับ มีข้อมูลหลากหลายครับที่ว่าด้วยเรื่องของการเรียกขานสีน้ำเงินเข้ม ในเฉดที่ฝรั่งเขาก็เรียกกันว่า Navy Blue นะครับ เรื่องราวก็ใกล้เคียงกันครับว่าด้วยเป็นสีที่ว่ากันว่าข้าราชการในกรมท่านั้นนิยมใช้ครับ จนติดปากกันไปว่าสีกรมท่า หรือเราเรียกกันว่ากรมท่านะครับ แต่มีเรื่องที่ฟังดูน่าสนใจครับ แล้วก็ดูจะเป็นเหตุเป็นผลอยู่ไม่น้อยเรื่องนึง ซึ่งผมเนี่ยนึกตามแล้วก็ดูจะเห็นว่าน่าจะเป็นที่มาของการเรียกขานสีกรมท่าที่น่านึกตามจนเห็นภาพเลยล่ะครับ เรื่องมันเป็นอย่างนี้ครับ ย้อนหลังไปร้อยสองร้อยปีก่อนเนี่ยเราชาวสยามโดยเฉพาะผู้ชายเนี่ยยังไม่นิยมสวมเสื้อหรอกนะครับ ในประวัติศาสตร์นั้นน่ะเคยเล่าเอาไว้ถึงกับว่าบางแผ่นดินนะครับเช่นรัชกาลที่สามเนี่ยมีพระราชนิยมที่ไม่สวมเสื้อครับแม้จะต้องเข้าเฝ้าในพระบรมมหาราชวังก็ตามนะครับ จนข้าราชการสยามนุ่งโจงแต่ว่าไม่ใส่เสื้อกันทั่วไปเนี่ยเป็นปกติครับ ซึ่งนั่นก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรในสังคมเมืองร้อนอย่างบ้านเราหรอกนะครับ นึกภาพตามก็คงจะพอนึกออกครับว่าหันมองไปรอบตัวเนี่ยทั่วเมืองในช่วงเวลานั้นเนี่ยคนสยามโดยเฉพาะผู้ชายก็ไม่สวมเสื้อกันทั้งนั้นแหละครับ กระทั่งแผ่นดินรัชกาลที่สี่ครับก็มีบันทึกว่า เวลาวันหนึ่งข้าราชการเข้าเฝ้าที่พลับพลาโรงแสดพร้อมกัน ครั้งนั้นยังไม่มีธรรมเนียมที่จะสวมเสื้อเข้าเฝ้าจึงดำรัสว่าดูคนที่ไม่สวมเสื้อเหมือนเปลือยกายร่างกายจะเป็นเกลื่อนกลากก็ดีหรือเหงื่อออกมาก็ดีโสโครกนัก ประเทศอื่นๆที่เป็นประเทศใหญ่เขาก็สวมเสื้อกันหมดทุกภาษาเว้นเสียแต่ละว้าลาวชาวป่าที่ไม่ได้บริโภคผ้าผ่อนเป็นมนุษย์อย่างต่ำ ก็ประเทศสยามนี้เป็นประเทศใหญ่รู้ขนบธรรมเนียมมากอยู่แล้ว ไม่ควรถือเอาอย่างโบราณที่เป็นชาวป่ามาแต่ก่อน ขอท่านทั้งหลายจงสวมเสื้อเข้ามาในที่เฝ้าจงทุกคนและก็เพราะการไม่สวมเสื้อนี่เองครับกิจการหนึ่งของกรมท่าที่ต้องรับชาวต่างชาติก็เริ่มจะมีปัญหาขึ้นมาครับ นั่นก็คือเวลาที่เรือต่างชาติที่เดินทางเข้ามาในสยามเนี่ยก็ต้องผ่านกิจการของกรมท่าครับปกติก็จะมีเจ้าหน้าที่ขึ้นไปเก็บค่าอากรผ่านทางตามระเบียบที่บนเรือนะครับจ่ายแล้วเอกสารเรียบร้อยแล้วก็ผ่านเข้ามาได้เป็นปกติครับ มันเริ่มไม่ปกติก็เพราะเรือมากเข้าก็มีคนสวมรอยครับขึ้นไปเก็บค่าอากรตัดหน้าข้าราชการของกรมท่าครับ ฝรั่งเขาก็ไม่รู้หรอกครับว่าใครเป็นใครชายชาวสยามเนี่ยก็ไม่ใส่เสื้อแล้วก็นุ่งโจงเหมือนกันทั้งเมืองครับมันก็แยกไม่ออกนะครับ พอเจ้าหน้าที่กรมท่าตัวจริงขึ้นไปเก็บค่าอากรผ่านทางเนี่ยเรือต่างชาติเหล่านั้นก็งงสิครับเพิ่งจ่ายไปเมื่อกี้นี้ก็มีคนมาเก็บก็จ่ายไป ใครจะไปรู้ว่าโดนมิจฉาชีพตัดหน้าไปซะก่อนแล้วนะครับ หนักข้อเข้าจนในที่สุดกรมท่าก็เลยแก้ปัญหาครับโดยการจัดการให้เจ้าหน้าที่มีการแต่งกายให้ชัดเจนครับเป็นที่สังเกตชัดๆว่าเป็นเจ้าหน้าที่ของกรมท่า ที่เคยไม่ใส่เสื้อเนี่ยหลวงก็หาผ้ามาตัดเสื้อให้ใส่ครับ ต้องบอกว่ายุคสมัยร้อยกว่าปีก่อนนั้นน่ะผ้าพับๆอย่างที่เราหาซื้อกันในวันนี้เนี่ยไม่ได้หากันง่ายทั่วไปนะครับดังนั้นไอ้การที่จะมีเสื้อผ้าสวมใส่เหมือนๆกันมันก็จะลอกเลียนแบบยากซะหน่อยล่ะครับนั่นก็เลยทำให้แก้ปัญหาพวกลักลอบตัดหน้าเก็บค่าอากรไปได้พอสมควรทีเดียว แต่นึกภาพตามไปด้วยนะครับว่าเสื้อที่ใส่เนี่ยก็ไม่ได้ใส่ตลอดเวลาครับเอาแค่ตอนที่ทำหน้าที่ขึ้นเรือไปจัดการเรื่องค่าอากรและเอกสารเท่านั้นละครับ ลงจากเรือมาก็ถอดแขวนเอาไว้ครับถึงเวลาก็ใส่ใหม่เท่านั้น นานๆค่อยซักทำความสะอาดสักทีครับซักบ่อยไปมันก็จะเปื่อยขาดเร็วประมาณนั้นนะครับ เสื้อมันก็เลยต้องเลือกสีที่ไม่เลอะเทอะง่ายครับ สีขาวหรือว่าสีอ่อนๆก็เลยตกไปครับ ได้มาเป็นสีน้ำเงินเข้มครับที่ว่ากันว่าเลอะเทอะยากหน่อยนะครับ ทีนี้ใครเห็นเจ้าพนักงานสวมเสื้อผ้าสีนี้ก็รู้ได้ทันทีครับว่าเป็นเจ้าหน้าที่ของกรมท่า ทั้งเสื้อทั้งโจงนะครับและก็เรียกกันติดปากต่อๆกันมาว่าสีที่เราเห็นเนี่ยก็คือสีกรมท่าหรือว่าสีกรมท่านั่นเองล่ะครับ